สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านผม Zyo นะครับเป็นผู้เขียนหนังสือนักเทรดฮีโร่ หุ้นขาขึ้นรอบใหญ่หุ้นซิ่งสวิงเทรดแล้วก็ความรู้หุ้นมูลค่าหนึ่งล้านบาทนะครับ วันนี้เป็นคลิปเบาๆนะครับ พูดถึง สูตรการสร้างตัวสร้างฐานะของพี่มาร์ค มิเนอร์วินีนะครับ ผมเอามาจาก Twitter แกนะครับ แกบอกว่าแกตั้งชื่อว่า How I Build My Wealth นะฮะ How I Build My Wealth ผมสร้างตัวสร้างฐานะได้อย่างไรนะครับ มี ห้า ข้อนะครับ เดี๋ยวผมจะแปลให้คุณฟังแล้วกันนะ หนึ่ง พี่มาร์คจะ ไม่ยอมซื้อของฟุ่มเฟือยนะครับ ถ้า เงินไม่เหลือพอให้ซื้อนะครับ โดย แกจะใช้เงินเก็บซื้อนะครับ แกจะใช้เงินเก็บซื้อเท่านั้น แกจะไม่กู้ แกจะไม่ผ่อนนะครับ โดยใช้หลักการที่ว่า มูลค่าของสินค้านั้น ต้องไม่มากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของสินทรัพย์ที่แกมีนะครับ โอ้โห เป็นคนที่ มีวินัยสูงมากเลยนะครับ วินัยจัดจริงๆนะฮะ มูลค่าที่สินค้า มูลค่าสินค้าที่แกจะซื้อได้นะ แกจะมีกฎตัวเองเลยนะ มูลค่าสินค้าต้องไม่มากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของสินทรัพย์ทั้งหมดที่แกมีครับ ส่วนใหญ่มันจะเป็นพวกพวกรถนะ พูดง่ายๆเนาะ พูดพวกรถอะ รถหรือบ้านประมาณนี้นะ ผมผมมองนะ คือ แกจะใช้หลักการนี้ในการ ตัดสินใจในการซื้อ ถ้าราคามันสูงกว่า มูลค่าสินทรัพย์ที่แกมี สูงกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ แกก็ไม่ซื้อนะครับ ดังนั้นเนี่ยจึงไม่แปลกใจที่ข้อสองแกบอกว่า แกจะขับรถเก่าครับ จะไม่ซื้อรถใหม่เด็ดขาดนะครับ จนกว่า จะเป็นเศรษฐีเงินล้าน เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า เมื่อแกเป็นสำเร็จจากการเทรดใช่ไหม แกมีเงินเป็นเป็นร้อยล้านเป็นพันล้านนะ การจะซื้อรถ รถ รถสปอร์ตหรูสักคันก็หลักสิบล้านเนี่ยก็สบายๆครับนะ สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่แกมีฮะ ผมดู Twitter แกนะ แกก็ มีการพูดถึงประเด็นนี้เหมือนกันนะ รถ รถเก่าที่แกมีก็ก็เป็นน่าจะเป็นโตโยต้าหรือเปล่านะ แล้วก็รถใหม่ที่แกมีเป็นรถสปอร์ตก็ราคาประมาณนี้ คือใช้หลักการนี้ในการเปรียบเทียบว่าเออจริงๆนะ แกไม่ได้ซื้อรถคันนี้ตั้งแต่แรกนะ รถสปอร์ตนะ แต่แกก็ขับรถเก่าไปก่อนในช่วงแรกครับ จนกระทั่งมีเงิน มากพอจนกระทั่งเทรดปั้นพอร์ตจนมีเงิน เพียงพอละ เป็นพันล้านละ เป็นร้อยล้านแล้วจึงค่อยซื้อรถนะฮะ ประเด็นนี้ไม่ไม่ใช่แค่พี่มาร์คนะครับ นักเทรดที่สำเร็จ หลายคนที่ผมเห็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสี่ยยักษ์เองก็ตามครับ เสี่ยยักษ์นี่ถ้าคุณไปไปอ่าน หนังสือ กูรูหุ้นพันล้านเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะ <laughs> ผมจำชื่อไม่ได้แล้วกูรูอ่าตอนนั้นแหละครับ แกก็บอกว่า กว่าที่แกจะได้ซื้อรถ รถยุโรปสักคันหนึ่งไม่แน่ใจว่ายี่ห้ออะไรนะน่าจะเป็นเบนซ์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ แกก็รอนะรอจนกระทั่ง มีเงินเป็นเป็นหลักร้อยล้านไปแล้วครับร้อยล้านไปแล้ว หลายร้อยล้านอ่ะนะจึงขอเมียขอเมียไปซื้อนะครับเนี่ยเห็นครับ character ของ คนที่จะเป็นเศรษฐีนั้น ไม่ใช่ ความธรรมดานะครับแต่ละคนจะมีกฎเกณฑ์หยุมหยิมนะครับโดยเฉพาะกฎเกณฑ์ เกี่ยวกับค่าใช้จ่ายครับ ผมจำจำไม่ได้ว่าจากไหนนะแกบอกว่ามีคน มีคำคมบอกว่า คนรวยอ่ะ ยากนักจะซื้อของครับกว่าจะซื้อของได้คิดเยอะคิดมากคิดหมายครับแต่ว่าคนจนอ่ะโหช้อปปิ้งแหลกลานเลยเนี่ย <laughs> นี่นี่คือความจริงที่แตกต่างนะครับเห็นไหมครับคนรวยอย่างพี่มาร์กนี่โห กว่าจะซื้อของแพงได้สักอย่างนี่ต้องดูว่าเฮ้ยมันแพงว่ะมันมันมีราคาสูงกว่ามูลค่าที่มีหรือเปล่ามูลค่าทรัพย์สินที่มีหรือเปล่าหรือว่า เงื่อนไขว่าถ้าฉันไม่รวยพอฉันจะไม่ซื้อรถหรูเป็นอันขาดนะครับขับรถเก่าไปเรื่อยครับนะ สามคือเงินเทรดน่ะเงินส่วนของการเทรดหรือส่วนลงทุนเนี่ย จะแบ่งต่างหากนะครับคือเสียได้ สามารถเสียได้หมดเลยครับแต่ว่าถ้าเขาขาดทุนหุ้นเนี่ย เขาก็ไม่หมดตัวคือเขาจะไม่ประมาณว่าสิ้นเนื้อประดาตัวแต่เขาจะมีเงินส่วนที่ใช้ชีวิตอยู่อีกก้อนหนึ่งนะฮะเห็นไหมครับ ข้อนี้แยกเลยนะ เงินเทรดก็เงินก้อนหนึ่งเลยซึ่งมันจะไม่เกี่ยวกับเงินการเงินที่ ใช้ชีวิตครับ ดังนั้นสังเกตไหมครับว่า เซียนหุ้นหรือคนที่สำเร็จหรือกูรูจะบอกตรงว่าเงินที่คุณจะมาเล่นหุ้นนั้นลงทุนนั้นต้องเป็นเงินที่ คุณยอมเสียได้ทั้งหมดนะฮะ และถ้าคุณเสียทั้งหมดแล้วเนี่ยคุณขาดทุนคุณเจ๊งหุ้นมาแล้วเนี่ย ชีวิตคุณ ก็ยังไม่ล่มสลายนะครับเพราะว่า คุณแบ่งสรรปันส่วนได้ชัดเจนว่าเงินส่วนไหนที่เล่นหุ้นเงินส่วนไหนที่ใช้ชีวิต การเจ๊งหุ้นนั้นไม่ได้หมายความว่า คุณจะยากจนนะครับไม่เกี่ยวนะโอเคละคุณก็ไม่มีเงินในส่วนที่มาทำกิจกรรมการเทรดแต่ว่า เงินในส่วนที่ใช้ชีวิต ดูแลครอบครัว เงินที่ใช้ในการท่องเที่ยวในการเดินทางอะไรก็ยังมีอยู่ครับ คุณยังใช้ชีวิตแบบปกติได้นี่สำคัญนะข้อนี้นะว่า นักเทรด นักเล่นหุ้นหลายคน แบ่งไม่เป็นครับ หลายคนเนี่ย จึงไม่แปลกใจนะผมว่านะ หลายคนที่ ตัดสินใจครับ ตัดช่องน้อยแต่พอตัวคือ ฆ่าตัวตายมั่งอะไรมั่งเนี่ย น่าจะมาจากไม่รู้จักแบ่งสรรปันส่วนครับไม่รู้จักว่าแบ่ง ไม่รู้จักแบ่งเงินว่าส่วนเนี้ยเออเป็นเงินที่สามารถ เงินที่มาเทรดอ่ะสามารถหายไปได้หมดเลย และพอถ้าคุณถ้าหมดตัวจากเนี้ยถ้าเงินส่วนลงทุนเนี่ยมันหมดไปทั้งหมดเนี่ยเป็นศูนย์เนี่ย ชีวิตเขาก็ยังปกติอยู่เนี่ย ส่วนใหญ่มักจะไม่แบ่งเนี่ยคิดแค่ว่าคิดแค่เพียงว่าเฮ้ย ต้องขายบ้านขายรถมาซื้อเดี๋ยวรวยช้าแต่ปัญหาคือไม่ได้คิดว่าอ้าว ถ้ามาซื้อหุ้นแล้ว หุ้นมันติด เอส พี ล่ะ หุ้นมันโดนออกนอกตลาดล่ะหรือหุ้นมันร่วงลงหนัก ระดับ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ล่ะคุณจะทำยังไงไม่ได้คิดครับกลายเป็นว่า คุณเอา ทั้งชีวิตมาลงกับการเทรด นี่เป็น วิธีคิดของนักพนันนะครับ รับรองว่า โอกาสที่คุณจะชนะมีน้อยมากครับ นอกจากคุณจะฟลุกจริงๆครับ คนที่เขาร่ำรวยที่เขาสำเร็จนั้น ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ เขามีกฎเขามีระเบียบเขามีการแบ่งสรรปันส่วนที่ดี อย่างข้อนี้อย่างพี่มาร์คเป็นต้นนะครับชัดเจนนะว่าเงินเทรดกับเงินใช้ชีวิต แบ่งต่างหากครับถึงแม้ว่าจะหมดตัวจากการเทรด ชีวิตเขาก็จะไม่สิ้นเนื้อประดาตัวครับชัดเจนข้อนี้ดีมากครับ สี่ครับ พี่มาร์ค จะไม่ให้ใครยืมเงินนะครับ แต่ จะให้ไปเลยครับให้เป็นเหมือนของขวัญไปเลยครับจบครับ นี่เป็น นี่เป็นเคสที่ผมเอาไปใช้เช่นกันนะครับ ผมเองนี่ พี่น้องผมมักจะ มีปัญหาเรื่องการเงินครับ ชักหน้าไม่ถึงหลัง <laughs> พูดง่ายๆครับ โทรมายืมเงินครับโทรมายืมเงิน ค่อนข้างบ่อย ไม่บ่อยหรอกแต่ก็นานๆนานๆมาทีปีนึงก็ประมาณสักสองสามครั้งมานะนะ ก้อนใหญ่นะ ผมก็ใช้หลักการนี้เหมือนกันคือโอเคละ บอกว่ายืมครับแต่จริงๆก็คือขอแหละพวกนี้ <laughs> ยืมจริงๆก็ขอแหละ ผมทำไงรู้ไหมครับ ถ้าขอมาเยอะผมก็แบ่งให้นะคือถ้าขอมาน้อยอย่างเช่นหลัก หลักหมื่นหลักพันก็ให้ได้ครับไม่มีแต่ถ้าเป็นหลักแสนเนี่ยผมจะให้ไม่ได้แหละเพราะว่าเยอะเกินไปครับผมจะให้เท่าที่ผมจะให้ได้คืออาจจะแบ่งสัก สักครึ่งหนึ่งอะไรไปครับ เป็นการรักษาน้ำใจนะแต่ว่า เราเองก็ ต้องดูแลตัวเองนะฮะพูดง่ายๆนะ เอ็นดูเขาเอ็นเราก็ขาดนะครับคือ ถ้าเราให้เขาไปหมดใช่ไหม เวลามีปัญหาขึ้นมาล่ะ เขาเองยังช่วยตัวเองไม่ได้เลยนะ <laughs> มีปัญหาในการเงินนะดังนั้นเนี่ย ถ้าเรา ให้เขาไปหมดแล้วเนี่ย แล้วเราถึงจุดขัดสนจริงเนี่ย ต้องไปบากหน้ายืมชาวบ้านเนี่ย นอกจากเขาจะไม่ช่วยเขาจะด่านะครับว่ามึงโง่ มึงทำไมมึงโง่เงี้ยทำไมมึงแบบไม่ดูแลตัวเองเลยทำไมไม่ ไม่ไม่ save ตัวเองเลย นี่ฮะ <laughs> ดังนั้นผมว่าไอเดียเนี้ยกับที่ที่พี่มาร์คใช้และผมใช้เนี่ยผมว่าดีนะ อย่าครับอย่าพยายาม ให้ใครยืมพูดง่ายๆนะคือถ้าไปไม่ได้อย่าให้ใครยืมครับอย่าให้ใครยืมเงิน หรือถ้า เลี่ยงไม่ได้จริงๆก็ ให้ เท่าที่เราจะให้ได้แล้วก็ อย่าให้หมดครับ เหลือเผื่อตัวเองด้วยครับเผื่อใจกับตัวเองนิดนึงครับ เพราะว่า ใครก็ตามนะที่มีปัญหาทางการเงินผมบอกเลยว่า เขาจะ ไม่มีวินัยครับ เหตุผลที่เขามีปัญหาทางการเงินคือว่า เขามีวินัยเขาขาดวินัยในการใช้เงิน ชัดเจนนะฮะ ถ้าคุณไม่มีวินัยในการใช้เงินแล้วเนี่ย เรื่องอื่น เอาดีได้ยากมากนะครับ ดังนั้นข้อนี้ พี่มาร์คใช้ และคนที่สำเร็จก็ใช้เช่นกันนะครับ เราดูนะครับข้อนี้ผมว่าสำคัญนะครับห้า ไม่เสี่ยงครับพี่มาร์คบอกว่าผมจะไม่เสี่ยง ถ้าไม่เห็นว่าได้เปรียบครับ จะไม่เสี่ยง ถ้าไม่เห็นชัดว่าจะได้เปรียบนะครับ นี่เป็นหลักเกณฑ์ที่ ผมคิดว่าในช่วงแรกพี่มาร์คก็ไม่ใช่อย่างนี้หรอก <laughs> จริงๆนะ ในช่วงแรกที่แกหมดตัวแกก็ แกก็เสี่ยงแบบสเปะสปะเหมือนกันนะแต่ถึงจุดหนึ่งครับ เมื่อทุกอย่างลงตัวเนาะลงตัวแล้วก็ มีเรียกว่า wisdom มีปรัชญาการเทรดตัวเองแล้ว จึงรู้ว่าเออเนี่ยนะ มีวินัยอ่ะมี wisdom มีปรัชญามีวินัยแล้วเนี่ย จะไม่เสี่ยงก็ไม่ได้เปรียบครับจริงๆเรื่องนี้ไม่ไม่เป็นเรื่องของ การลงทุนอย่างเดียวนะ มันเป็น มันเป็น ทั้งการใช้ชีวิตด้วยครับพี่มาร์กเนี่ยถ้าคุณตาม Twitter ดีนะ ช่วงที่เป็นช่วงที่มีโควิด แก ระมัดระวังมากนะครับ แกพยายามโพสต์ในประเด็นที่เรียกว่าเออให้คนเนี่ยอยู่บ้านนะให้คนพยายามที่จะป้องกันตัวเองให้ดีที่สุดครับเนี่ย การให้ความเสี่ยงมาก่อนนั้น ถ้าคุณ ได้ ตะกอนความคิดจากการเทรดแล้วเนี่ย คุณสามารถ เอาสิ่งนั้นไปใช้ร่วมกับการใช้ชีวิตได้นะฮะ ผมว่าทุกคนนะนักเทรดทุกคนนะถ้า ถ้าเขาถ่องแท้ในการเทรดแล้วเนี่ย การใช้ชีวิตของเขานั้นจะเป็นจะมีวินัยมากขึ้นครับเขาจะมี เขาจะมี เรียกว่า priority หรือเรียกว่ากฎเกณฑ์ในการ จัดลำดับความสำคัญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิต การใช้เงิน ความสัมพันธ์นะครับ แล้วก็การบริหารจัดการความเสี่ยงเนี่ย เขาเป๊ะเขาแม่นทุกอย่างนะเขาเนียบทุกอย่างเพราะว่าการเทรดสอนเขาฮะ การเทรดสอนเขาให้เป็นคนที่ดีขึ้น การเทรดสอนเขาให้มีวินัยมากขึ้นแล้วก็ ถ้าคุณมีวินัยนะครับ การใช้ชีวิตคุณ ก็จะ มีความเรียบร้อยแล้วก็ มีความราบรื่นมากขึ้นตามนะครับ นี่เป็นทั้งหมดนะครับที่ผมได้มาจาก ทวิตเตอร์พี่มาร์คนะครับที่เรียกว่าที่ตั้งชื่อว่า How I Build My Wealth นะฮะ ห้าข้อด้วยกันนะครับผมคิดว่าดีนะครับดีดีในแง่ของการ เอาสิ่งที่เราใช้ในการเทรดนั่นแหละมา ประยุกต์ใช้กับการใช้ชีวิตด้วยแล้วก็มันทำให้ เราเห็นหลายอย่างนะผมผมเห็นนะผมเห็นว่าเออเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย เมื่อคุณเป็นนักเทรดที่ดีได้นะ การใช้ชีวิตคุณ ก็ มีโอกาส ที่จะดีตามนะครับ เพราะว่าวินัยนั้น วินัยจริงๆเนี่ยมันมันไม่จำเป็นต้องใช้ในการเทรดเดียวหรอก วินัยมันใช้ได้ทั้งการใช้ชีวิต ใช้ได้ในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับ เห็นไหมครับว่า ประเด็นของการ ซื้อซื้อของเนี่ย จะซื้อของก็ต่อเมื่อว่าเออ เรามีความสามารถในการใช้จ่ายได้ในการจ่ายโดยที่ โดยที่ความมั่งคั่งเราไม่เสียนะฮะ ประเด็นของการ จะซื้อก็ต่อเมื่อเรามี สินทรัพย์ที่มากพอที่จะเสียได้ การแบ่ง การแบ่งเงินแบ่งสรรจัดส่วนว่าส่วนของเทรดก็เทรดส่วนของใช้ชีวิตก็ใช้ชีวิตเนี่ยมันก็เป็นการ รักษาสมดุลของการใช้ชีวิตเช่นกันนะฮะ การให้คนยืมเงินก็เช่นกันนะครับเป็นการรักษาสมดุลว่าอย่างน้อยเนี่ย ฉันต้องรอดนะ คนอื่นเนี่ยให้เท่าที่ให้ได้เขาก็ต้องมีหน้าที่ในการดูแลตัวเองใช่ไหมมีหน้าที่ในการที่จะ รักษาเสถียรภาพตัวเอง เขาต้องดูแลตัวเองได้ครับ ถ้าคุณมัวแต่ให้เขาตลอดเนี่ยรับรองว่า เขาก็พึ่งพาคุณตลอดแล้วคุณก็จะมี เสียเวลาชีวิตกับ คนพวกนั้นมากเกินไปด้วยซ้ำไปนะฮะ ให้ปลาครับไม่ใช่ว่าให้เครื่องมือ ให้เครื่องมือหาปลาครับไม่ใช่ว่าต้องแจกปลาอย่างเดียวนะครับ และก็สุดท้าย อะไรก็ตามที่เป็นความเสี่ยง ถ้าเราแฮนเดิลไม่ได้ ถ้าเราควบคุมไม่ได้หรือถ้าเราแบบบริหารจัดการไม่ได้ก็อย่าไปยุ่งกับมันครับ นี่เป็น สิ่งที่ดีนะครับที่ผมได้มาจากพี่มาร์คและก็อยากมาแชร์ให้ กับท่านผู้ฟังนะครับสมาชิกช่องเซียวได้ รับฟังกันครับเบาๆนะครับวันนี้นะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ